สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กจะมาแนะนำท่า warm up ง่ายๆนะคะ ก่อนที่เราจะไป exercise เราต้อง warm up เพื่อที่จะอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะคะ ตามมาเลยค่ะ มาที่ท่าแรกกันเลยนะคะ ท่าแรกเอาจากศีรษะส่วนบนก่อนนะคะ กิ๊กจะทำเป็นแค่ตัวอย่างให้ดูนะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็นับแล้วก็ทำเองนะคะ จะ 15 ครั้งก็ได้ 30 ครั้งก็ได้นะคะ ไปค่ะ 2 3 4นี่คือท่าที่1นะคะ ต่อไปท่าที่2นะคะ มาที่ไหล่ค่ะ ไปฟึบเหวี่ยงก่อน จะเหวี่ยงไปหน้าไปหลังก็ได้นะคะ ตามความถนัดของเพื่อนๆ 1 2 3 4 5นิ่งแล้วก็ล็อกป้ายหมุนกลับ 1 2 3 4 5 นะคะ ทำสลับนะคะ ซ้ายขวาไปข้างนี้ด้วยค่ะ ไป 1 2 3 4 5 ไปเหวี่ยงกลับ 1 2 3 4 5 เวลา warm up นะคะ ทำท่าง่ายๆนะคะ สบายๆ อย่าลืมหายใจด้วยนะคะ ต่อไปไปที่ท่าที่3กันเลยค่ะ ไปท่าที่3นะคะ เป็นท่าเอากดเอวนะคะ ไม่โน้มไปด้านหน้า ไม่โน้มไปด้านหลังนะคะ ไปด้านข้างตรงๆอย่างนี้นะคะ ไปค่ะ กางเท้าเท่า ไหล่ช่วงไหล่ของเรานะคะ ไปฟึบ 1 2 3 4 5 ไปกลับอีกข้างหนึ่งค่ะ เท้าสะเอวก่อนเลยปึ๊บ 1 2 3 4 5 ต่อไปท่าต่อไปเป็นท่าสควอตนะคะ เวลาทำนะคะ ให้เกร็งกล้ามท้องแล้วก็หน้าขาของเรานะคะ ส่วนหัวเข่าของเราจะไม่เลยปลายเท้านะคะ ไปเริ่มกันเลยแค่5ครั้งนะคะ จะทำเป็นตัวอย่างให้ดู 1 2 3 อย่าลืมหายใจนะคะ โอเค มาถึงท่าสุดท้ายกันแล้วนะคะ ท่าสุดท้ายนะคะ ให้ทุกคนเกร็งทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ แล้วก็พอยเท้าไปนิดนึง ยกเท่าที่ยกได้นะคะ ได้แค่นี้ก็แค่นี้นะคะ ส่วนใครยกได้สูงก็ทำตามที่ตัวเองสะดวกได้เลย โอเค ไปเริ่ม 1 2 3 4 5 ไปอีกข้างนึงค่ะ 1 2 3 4 5 โอเคค่ะ กิ๊กก็มาแนะนำท่า warm up ง่ายๆแค่นี้นะคะ ทำสบายๆอยู่ที่บ้านนะคะ ก่อนที่เราจะไป exercise นะคะ เราก็ต้อง warm up ร่างกายเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อของเราอบอุ่นนะคะ โอเคค่ะ ขอฝากคลิปสั้นๆไว้ ให้เพื่อนๆได้ออกกำลังกายดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ